เจ๊ เจ๊ เจ๊ครับ
ฉันเหรอ
ครับ
มีอะไรคะ
อ๋อจะถามทางหน่อยครับ คือจะถามว่าบริษัทอินนิรันดร์ไปทางไหนครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็
ครับ
ห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
ขอบคุณครับ
เจ๊เหรอ
เป็นไรเหรอคุณ
ก็เมื่อกี้ฉันไปตลาดฉันได้ยินคนเรียกว่าเจ๊เจ๊เจ๊ ฉันก็คิดว่าเขาเรียกคนอื่นที่ไหนได้เขามาสะกิดฉันแล้วเรียกฉันเจ๊เพื่อถามทางโอ๊ยคุณ มันน่าโมโหจริงๆเลยอะ
เรียกเจ๊ก็ไม่เห็นแปลกเลยนะคุณ แล้วคุณจะโมโหทำไม
จะไม่ให้โมโหได้ไงก็คนที่มาถามทางอะหน้าเขาอะอายุสี่สิบได้แล้วมั้ง มาเรียกฉันเจ๊ได้ไงก็ไม่รู้
เขาจะเรียกเจ๊หรือจะเรียกน้อง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เขาเรียกงั้นน่ะเพื่อเป็นการให้เกียรติคุณนะ คุณไม่เห็นต้องมาหงุดหงิดเลย เนี่ย อย่างถ้าผมเนี่ยไปถามทางคนอื่นเขาอะผมก็เรียกเขาเจ๊เหมือนกันแหละ
นี่คุณหาว่าฉันอายุเยอะจนเรียกเจ๊ได้แล้วสินะ คุณหาว่าฉันแก่ใช่ไหม
ผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
โอ๊ย คุยกับคุณอะไม่รู้เรื่องจะไปไหนก็ไปเลยไป
ฮะ
ไม่ไปใช่ไหมได้ฉันไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณใจเย็นๆคุณนั่งกันก่อนนะ โอเค เอางี้ เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันแล้ว แล้วคุณเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่ใจ อย่าให้คำพูดของคนอื่นเนี่ยมาทำให้เราสองคนทะเลาะกันสิ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ไอ้บุ๊กมันโทรมาชวนไปกินข้าว เอาไว้เดี๋ยวผมเคลียร์งานสักครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวผมพาคุณไปกินข้าว
ไปกินคนเดียวเลยเจ๊ไม่อยากไป
ทำไมเจ๊เขาลงเกี้ยวกาดงี้วะชิบหายเดี๋ยวเรียกเจ๊ตามกู
เอาสืบมันมาคนเดียวอ่ะจุ๊อ่ะ
ทะเลาะกันหน่อย
ทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ
ก็ตอนจู้ไปจ่ายตลาดอะดิ แล้วมีคนเข้ามาถามทางจู้อะ
ถามทาง ก็ปกตินะเว้ย
ก็ไอคนที่เข้ามาถามทางเนี่ย ดันไปเรียกจู้ว่าเจ๊ แล้วพอจู้กลับมาถึงบ้านนะเว้ยแม่งฟึดฟัดโมโหเป็นฟืนเป็นไฟใส่กูเลย แล้วกูก็บอกจู้ไปว่า เนี่ยที่เขาเรียกอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นการให้เกียรติ อย่างถ้ากูเนี่ยไปถามคนอื่นเขา กูก็จะเรียกว่าเจ๊เหมือนกัน แล้วพอกูพูดไปอย่างเงี้ยโมโหหนักกว่าเดิมอีก โห เอาซะกูไปไม่เป็นเลยเนี่ย
อ๋อมึงไม่รู้อะไรซะละ มึงก็แค่เอออตามเดี๋ยวมันเรื่องมันก็จบ
เออออแล้วมันจะจบยังไงวะ
เอางี้ มึงใช้วิธีกู
How deep is your love?
คุณบ้านหน้าปากซอยอ่ะนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ ทิ้งขยะก็ไม่เป็นที่ถุงดำก็ไม่ใส่ รู้ๆอยู่ว่าถ้าไม่ใส่ถุงดำอ่ะรถขยะเขาก็ไม่เก็บไป บอกกี่ครั้งแล้วอ่ะก็ไม่แก้ไขสักที
แล้วมันทำไมล่ะคุณ
แล้วมันทำไงอ่ะคุณ คุณพูดได้แค่นี้เหรอ
คุณหมายถึงไอ้ลุงที่บ้านอยู่หน้าปากซอยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจัดการ
เดี๋ยวก่อนนะคุณจะรีบไปไหน
ก็ไปจัดการไอ้คนที่มันทิ้งขยะไม่เป็นที่ให้คุณไง ก็จริงอยู่ทิ้งขยะแล้วไม่ใส่ถุงดำรถก็ไม่มาเก็บพอรถไม่มาเก็บมันก็ส่งกลิ่นเหม็น แล้วมันมาทำให้เมียผมอารมณ์เสียอีกคนเงี้ยมันต้องเจอ
เดี๋ยวก่อนคุณ โอเคค่ะ คุณใจเย็นๆก่อนนะฉันไม่หงุดหงิดแล้วก็ไม่โมโหแล้วก็ได้ค่ะแล้วก็อารมณ์ดีแล้วด้วย
มันได้ที่ไหนกันล่ะคุณไอ้คนที่มันไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมแบบเนี้ยมันต้องเจอสารเตี้ยสักหน่อยละ
เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณใจเย็นๆนะ อย่าอารมณ์เสียเลยนะ เราจะไม่คุยเรื่องนี้กันอีกแล้ว ใจเย็นๆนะคะ
ก็จริงนะคุณ ว่าหงุดหงิดอารมณ์เสียเพราะเรื่องคนอื่นแท้ๆเลย
นั่นสิเนาะไปงั้นเดี๋ยวคุณไปนั่งก่อน หายใจลึกๆอือหือใจเย็นๆค่ะ
ผมมาคิดคิดดูแล้วเรื่องนี้มันต้องเคลียร์
โอ้ยคุณเดี๋ยวก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ฉันว่าฉันไปเอาน้ำเย็นมาให้คุณกินดีกว่า ใจเย็นนะ
โอ้ยหงุดหงิดเว้ยหงุดหงิดหงุดหงิด ลมเสียแต่เช้าเลยเว้ย หงุดหงิดกอดไว้ก่อนกอด
คุณคะ เป็นไงคุณ
มันน่าหงุดหงิดมากเลยนะคุณมันทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางอ่ะ
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจคุณดื่มน้ำก่อนนะ
ไม่แล้ววันก่อนเขามาเรียกคุณว่าป้าเรียกว่าเจ๊อีกอ่ะ มันได้ที่ไหนอ่ะ
ฉันเข้าใจคุณ
โธ่ แฟนผมเนี่ยยังไม่แก่เลย มันเรียกเจ๊ได้ไงใช่ไหม
ฉันเข้าใจคุณใจเย็นๆก่อนก็ได
โอ้ หงุดหงิดเว้ย้